โอ้สวัสดีค่ะทุกคน ออมนัทไปกันนะค่ะ ช่วงนี้นะใกล้เข้าสู่เทศกาลเข้ามาทุกทีแล้ว เราสองคนนะก็อยากหาทริปเปย์ตัวเองสั้นๆ สักหนึ่งวัน ทริปนี้ออมนัทจะไปเที่ยวพร้อมกับบัตรเครดิตและสินเชื่อในเครือกรุงศรีคอนซูเมอร์กับ หก Location อยุธยา เปิดเมืองเก่าพลิกมุมมองใหม่ ตามหาจุดถ่ายรูปปังๆ เพราะ หก สถานที่ในวันนี้เราจะผสมผสานกันทั้งวัดเก่าและคาเฟ่ที่มีแต่งานสถาปัตยกรรมสวยๆ ได้รูปโพสต์ลงโซเชียลแน่นอน ไปดูกันว่าวันนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อในเครือกรุงศรีคอนซูเมอร์และออมนัทจะพาเพื่อนๆ ไปพลิกมุมมองใหม่ ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่าที่ไหนบ้าง ตามออมนัทไปเที่ยวอยุธยากันได้เลยค่ะ เอาล่ะทุกคนเช้าๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาเติมพลังเอาใจคอกาแฟและสายขนมหวานกันก่อน เรียกว่าใครมาถึงอยุธยาไม่มาที่นี่ เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงนั่นเองนะบุษบาคาเฟ่แอนด์มิวนะ ที่นี่เป็นคาเฟ่และร้านอาหารติดริมแม่น้ำเมื่อเดินเข้ามาแล้วก็จะพบกับเรือนไทยสีขาวสไตล์โมเดิร์นหยิบยกเรื่องราวของเส้นกริดมานำเสนอ ซึ่งเส้นกริดมาจากลายของผ้าขาวม้า ที่เป็นเอกลักษณ์ของสินค้าแบรนด์บุษบานั่นเอง จริงๆอะอาหารเขาเด่นหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวนี้เราจะมาลองสั่งเป็นบุษบาลาเต้ร้อนนะทุกคนนี่เลยก็คือลาเต้ตรงนี้นะเขาจะ top ด้วยสายไหมนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็คือกีบลำดวนที่ทางร้านทำเอง ต้องบอกว่าร้านนี้นะ คอขนมหวานต่างๆ ต้องมาลองชิมนะจ๊ะ เราจะเข้าไปนั่งทาน dessert bar นะคะ เป็นที่เดียวในอยุธยาพิเศษสุดๆ ซึ่งใครที่อยากมาทานที่นี่นะคะ ต้องจองเท่านั้นนะ ไปเข้าไปข้างในกัน
เมนูของเรานะครับจะประกอบไปด้วยขนมห้าคำนะครับที่ใช้เทคนิคการทำขนมไทยผสมกับเทคนิคการทำขนมฝั่งตะวันตกนะครับ
เอาล่ะค่ะกินเสร็จแล้วนะ เรียกว่าเติมพลังตอนเช้าด้วยของหวานกันแบบจุกๆไปเลยนะ จะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่พรีเมียมมากๆในการทานขนมไทย ซึ่งไม่เคยทานแบบนี้มาก่อนนะ
พิเศษมากอ่ะ
จริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ location ต่อไปนะคะ Location ที่สองนั่นก็คือ
วัดภูเขาทอง
คนนะจะเคยได้ยินวัดภูเขาทองกันแบบติดหูมากนั่นก็คือที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมแต่ที่นี่นะเป็นมหาเจดีย์สำคัญมากๆคือในสมัยก่อนพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเป็นผู้สร้างไว้รูปแบบของฐานเจดีย์ที่เราเห็นเนี้ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับแบบมอญพม่าแต่ฝ่ายพม่าทำได้เพียงแค่ฐานแล้วก็ยกทัพกลับไปหลังจากนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาจึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือแบบมอญเจดีย์ภูเขาทองที่เราเห็นนี้จึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมสองแบบผสมกันนั่นเอง เที่ยงแล้วนะเดี๋ยวเราจะเช็คอินเข้าที่พักกันนะใครที่มาอยุธยาแค่เห็นต้องรู้เลยว่าเรา
ที่ไหน
พักที่ไหนเนาะทุกคนและสำหรับคนที่ชอบเที่ยวแบบเราๆนะใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวนี้ต้องคิดให้ดีและเอาให้คุ้มค่ามากที่สุดอย่างทริปนี้ออมนัดบอกเลยว่าเราสองคน happy มากๆเพราะเราสองคนมีบัตรเครดิตและสินเชื่อในเครือกรุงศรีคอนซูเมอร์
ที่พร้อมให้สิทธิประโยชน์มากมาย
ไม่ว่าจะเป็น บัตรเครดิตกรุงศรี บัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยส์ บัตรเครดิตและสินเชื่อเซ็นทรัลเดอะวัน บัตรเครดิตและสินเชื่อโลตัส บัตรเครดิตและสินเชื่อโฮมโปร
จะทริปไหนๆก็ได้รับความคุ้มค่าแน่นอน
จะทริปไหนๆก็ได้รับความคุ้มค่าแน่นอน
พร้อมแล้วก็เข้าเช็คอินกันที่บ้านป้อมเพชรได้เลยค่ะ พิกัดร้านตั้งอยู่ในโซนเมืองเก่าอยุธยา ติดกับโบราณสถานสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนั่นก็คือป้อมเพชร ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่สวยแหวกแนว ด้วยโครงสร้างอิฐสีส้มผสมผสานกับงานไม้ดีไซน์เรียบเท่ ล้ำสมัย แต่ยังคงคุมโทนสีให้เข้ากับความเป็นเมืองเก่าอยุธยา ที่นี่มีทั้งที่พัก ร้านอาหารและคาเฟ่ เมนูเด็ดขึ้นชื่อของอยุธยานั่นก็คือ กุ้งแม่น้ำเผาตัวโต
อิ่มมากอร่อยมากเลยอาหารที่นี่นะก็แนะนำถ้าใครมาอยุธยามากินข้าวเที่ยงที่ร้านป้อมเพชรได้เลยนะแนะนำเลยคือเมนูกุ้งเผานะเพราะว่าเนื้อเขาเด้งแล้วก็มันกุ้งอร่อยมากอิ่มท้องแล้วเดี๋ยวเราขอเดินไปข้างบนไปถ่ายรูปกรุบกริบกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ location ต่อไปค่ะ Location ต่อไปในวันนี้นั่นก็คือ วัดนักบุญยอเซฟ ที่นี่นะเป็นโบสถ์นิกายคาทอลิกที่แรกในประเทศไทย เย็นนี้นะคะ ก่อนที่เราจะกลับที่พักไปนอนพัก ก็เดี๋ยวมาแวะกันที่คาเฟ่ต่อไปนั่นก็คือคาเฟ่ที่ติดอยู่ริมแม่น้ำนะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเป็นไง เสียงนก นี่เลยคาเฟ่เทวา อีกหนึ่งคาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวยติดริมแม่น้ำนะเขาแต่งสไตล์ไทย contemporary เราก็จะได้จิบกาแฟชิลบรรยากาศริมแม่น้ำตรงหัวมุมกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันแล้วเดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกันนะ
การตกแต่งภายในร้านด้วยสี earth tone ทำให้รู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย และยังมีมุมชิคๆให้ได้ถ่ายรูปเล่นหลากหลายสไตล์ไม่ซ้ำใคร ทำเลของร้านตั้งอยู่ตรงหัวมุมแม่น้ำ ทำให้สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำและวิถีชีวิตริมน้ำได้อย่างดี จึงเป็นที่มาของการนำปลาตะเพียน สัญลักษณ์ความผูกพันกับสายน้ำ มาเป็นไอเดียการออกแบบนั่นเอง นี้ก่อนกลับกรุงเทพ ตรงริมถนนสายเอเชีย เวลาขับรถผ่านไปมาก็จะเห็นปราสาทสีเหลือง หลายคนไม่รู้ว่าปราสาทหลังนี้คืออะไร วันนี้ออมนัทจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ในนี้เป็นร้านอาหารและขนมหวาน เครื่องดื่มแบบฝรั่งเศส มีเมนูเด็ดแนะนำนั่นก็คือ L'amour Rose ภาษาฝรั่งเศสแปลว่า กุหลาบแห่งความรัก ขนมฝรั่งเศสที่คุณดาว Executive Chef คิดค้นขึ้นมาใหม่ และยังเป็นขนมที่มีความละเอียดในการทำสูง ในร้านก็ยังมีขนมมาการอง ทาร์ตต่างๆ ครัวซอง บาเกต โทสต์ ที่น่าทานมากอีกด้วย หากใครอยากหาร้านอาหาร และขนมสไตล์ฝรั่งเศสแท้ เป็นขนมฝรั่งเศสที่มีวิธีการทำค่อนข้างหลายขั้นตอน รสชาติสมราคาจริงๆค่ะ ควรค่ามาลองมากๆค่ะ ซึ่งทริปนี้ออมนัทต้องขอขอบคุณบัตรเครดิตและสินเชื่อในเครือกรุงศรีคอนซูเมอร์ที่ทำให้ชีวิตเที่ยวของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และยังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมายสำหรับใครที่อยากเปิดเมืองเก่าพลิกมุมมองใหม่ตามรอยออมนัทมาได้เลยนะ รับรองว่าจะได้ทั้งไปเที่ยวที่สวยๆ ได้กินของอร่อยๆ และยังได้ไอเดียใหม่ๆ กลับบ้านอีกด้วยนะ ที่สำคัญได้รูปปังๆ โพสต์อวดเพื่อนแบบจุกๆอีกแน่นอน เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะสำหรับทริปหน้านะจ๊ะ ออมนัทจะไปเที่ยวที่ไหน ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามเราสองคนได้ในทุกช่องทางด้วยนะสำหรับทริปนี้ไป กลับบ้านก่อนนะคะ
กลับบ้าน
บ๊ายบาย